สวัสดีครับผมเก่งมารุครับ และในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกมนิกเกะกันอีกนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมได้รวบรวมเทคนิคต่างๆ ภายในเกมมาให้นะครับ ซึ่งจะทำให้มีประโยชน์ในการเล่นเกมนี้มากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแนะนำร้านนี้เลย Easy Card ครับจำหน่ายบัตรเติมเกม ราคาถูกเครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่หัวข้อแรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการจัดทีมนะครับ การจัดทีมในเกมนี้สำคัญมากๆเลย ซึ่งการจัดทีมในเกมเนี่ยเราควรจะยึดลำดับการออก burst skill ก่อนนะครับ อย่างเช่นนี่ตัวละครพวกนี้จะอยู่ที่ burst skill หนึ่ง หมายความว่าพอเวลาเกจเต็มปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้แหละมันจะออก skill ก่อน แล้วก็ลำดับที่สองก็จะออกต่อจากหนึ่งเลย และก็ลำดับที่สามก็จะออกต่อจากสองนะครับ ซึ่งหนึ่งเนี่ยคือสำคัญสุดคือต้องมีครับ ถ้าไม่มีหนึ่งมันจะไปต่อสอง สามไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางหนึ่งอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัว แล้วก็ burst skill สองเนี่ย หนึ่งถึงสอง ตัวครับ และสุดท้าย burst skill ลำดับสาม อันเนี้ยผมแนะนำว่าควรมีสองตัวครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว burst skill ลำดับสามเนี่ย cooldown มันนานครับ ซึ่งตัวที่สามเนี่ยส่วนใหญ่จะ cooldown ประมาณ สี่สิบ วิ ซึ่งมันนานครับ หนึ่งกับสองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสามแค่ตัวเดียวอ่ะ มันจะ skill ไม่ทันครับ cooldown มันไม่ทัน ก็เลยต้องบังคับเลยว่าต้องมีสองตัวครับ สาม หนึ่งกับสองเนี่ยเลือกเอา จะเอาหนึ่ง สองตัว หรือจะเอาสอง สองตัวก็ได้เลือกเอาครับผมในที่นี้ผมก็ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ผมวางหนึ่งตัวเดียว แล้วก็สอง สองตัว แล้วก็สาม สองตัวนะครับ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะ แต่ควรจะเอาสามวางไว้สองตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้ลำดับการวางมีผลนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราวางตัวละครสามอ่ะ สมมุติผมยกตัวอย่างสองแล้วกัน มันจะออกฝั่งซ้ายก่อนนะ เนี่ย มันจะออกตัวแรกก่อนครับ แล้วถ้าเกิดตัวแรกติด cooldown ไม่ทัน มันถึงจะไปเด้งตัวอันนี้นะครับอ่า แล้วมันก็ค่อยต่อกับสาม อันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ผมจะกด auto หมดเลย แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูที่แถบ burst นะ เห็นไหม ตัวที่หนึ่งเนี่ย มันจะออกก่อนครับ ประมาณ ยี่สิบ วิ แล้วก็ตัวที่สองตาม ตัวแรกนะ ตัวซ้ายสุด แล้วก็ตัวที่สาม เห็นไหมครับ อ่า มันจะเรียงเลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวพอรอบต่อไป ถ้าเกิดเกจ burst เต็มปุ๊บ ตัวหนึ่งก็ออกก่อน แล้วเกิดตัวเนี้ย ตัวลำดับสองติด cooldown มันก็จะไปออกที่ลำดับสอง อันตัวสุดท้ายครับผม อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ เหมือนตัวที่สองผมติด cooldown มันก็จะไปออกอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ระบบธาตุในเกมนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครที่ชนะทางธาตุไปลงเล่นเนี่ย เราก็จะได้รับโบนัส damage อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ตารางธาตุก็ตามนี้ครับผม ไฟชนะลม ลมชนะเหล็ก เหล็กชนะไฟฟ้า ไฟฟ้าชนะน้ำ แล้วก็น้ำชนะไฟครับ วิธีดูก็ดูง่ายๆเลย เวลาเราจะเล่นด่านนี้ใช่ไหมครับ เราดูที่มุมซ้ายบนมันจะเขียนว่า weak point เห็นไหม คือจุดอ่อนก็คือธาตุเหล็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีธาตุเหล็กเยอะๆ เอามาลงเล่นด่านนี้โอกาสที่เราจะชนะก็มีสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรดูไม่แพ้กันก็คือนี่ครับ ระยะ range เห็นไหมครับ เขาจะบอกเลยว่า ใกล้กลางไกลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากทั้งหมดนะครับ นี่อย่างอันเนี้ย จุดเด่นของด่านนี้คือใกล้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีพวกลูกซองหรือปืนกลเยอะๆเนี่ย มันจะตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าด่านไหนที่มันโชว์ระยะไกลค่อนข้างเยอะเนี่ย เราก็ควรจะต้องเอาไรเฟิลมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ relic นะครับ ให้เราเดินเก็บขอบแบบนี้เลย คือมันจะอยู่แต่ตรงขอบนะ เท่าที่ผมสังเกต เดินวนรอบขอบเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านแล้วมันได้ยินเสียงตึ้งขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เป็นแบบเครื่องหมายสามเหลี่ยมมีแว่นขยายนะ เราก็เข้าไปกดเลยครับผมนะ เราก็จะได้ relic มา ซึ่ง relic เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ใช้ในการก่อสร้างนะ นี่เสร็จเรียบร้อยก็ต้องใช้ relic นะครับที่เราเจอ ซึ่งการสร้างบ้านเนี่ยก็จะเป็นผลทำให้เราเนี่ยสามารถทำ quest Academy อันเนี้ยได้ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เราสามารถปลดระบบสะสมแล้วก็ได้เพชรมาด้วยนะครับ หรือบางทีเราก็อาจจะได้เป็นในส่วนของเพลง เพลงเนี่ยก็จะเป็นการปลดเพลงไปเรื่อยๆ อ่า ถ้าเกิดเราปลดได้ประมาณนึง มันก็จะให้เพชรเรามาอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อมาในเรื่องของ level share นะครับ ตัวละครที่มีเลเวลสูงสุด ห้า ตัวเนี่ย จะได้รับเลือกอยู่ด้านบนนะครับ โดยที่ เลเวลน้อยที่สุดใน ห้า ตัวบนเนี่ย จะแชร์เลเวลให้ตัวละครด้านล่างที่เราเลือกนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยมันวางได้ ห้า ตัว แต่เราก็สามารถปลดได้นะครับ ไอตัวข้างบนเนี่ย เราเลือกได้เลยครับ ว่าเราจะเอาตัวไหน เราไม่ต้องซีเรียสครับ ตอนแรกเราเลือกไปเลย สมมุติว่าเรามีตัว เอส เอส อาร์ ไม่มีดาวเลยนะ ศูนย์ดาวครับ เลเวลมันตันที่ แปดสิบ ใช่ไหม เราอัพไปก่อนก็ได้ เราไม่ต้องซีเรียสเลย อัพ แปดสิบ ไปก่อนทุกตัวก็ได้ครับ อ่า แล้วเราก็แชร์ให้ตัวที่เหลือ สมมุติว่าเราไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าเลเวลมันตัน เราถึงจะค่อยไปเปลี่ยนเป็นตัว เอส อาร์ ก็ได้ เพราะว่า เอส อาร์ ทุกคนน่าจะตัน หนึ่งร้อยหกสิบ กัน ถูกไหม ถึงตอนนั้นเราก็ค่อยมากด reset level ก็ได้ที่เราตัน แปดสิบ แล้วเราก็จะได้ของเอาไปอัพตัวอื่นต่อได้นะครับ ซึ่งใช้แค่ สิบ เพชรเอง ไม่แพงเลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเลเวลเราไม่ต้องซีเรียสเลย จริงๆเราอัพตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ส่วนใครที่มีพวกชุดข้อมูลต่อสู้ที่เป็นชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยพวกเครดิต พวกผงแก่นแท้นะครับ ก็ไอชั่วโมงอันเนี้ยมันจะยึดจากเลเวลของด่านหน้าเรานั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลเวลสูงๆเนี่ย แล้วเราค่อยมากดรับอันเนี้ย เราก็จะยิ่งได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกนะ ยังไม่ควรกดนะครับ ให้เรากดเฉพาะต่อเมื่อเราตันแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ไม่รู้จะเอาของที่ไหนมาอัพตัวละคร เราค่อยมากดอันนี้ถึงจะคุ้มนะครับ เออ อย่าไปกดตอนแรก มันจะไม่คุ้มนะ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยมันมีสุ่มกาชาที่ใช้แต้มโซเชียลด้วยนะครับ ซึ่งนี่เห็นไหมอ่ะผมดูเลยนะ ผมดู rate ให้เลย มันมีโอกาสออก เอส เอส อาร์ ด้วยครับ โอ้โห เยอะแยะไปหมด ซึ่งไอ้แต้มนี้หาจากไหนครับ ไอ้หัวใจอันนี้ได้จากเพื่อนนั่นเองนะ เนี่ย เพื่อนเนี่ยก็คือเราส่งให้เพื่อน เพื่อนส่งให้เราประมาณนั้นครับ แต่ทีเนี้ยมันติดปัญหาอยู่อย่างเดียวเลย มัน add เพื่อนไม่ได้ ผมว่าทุกๆคนน่าจะมีปัญหาเหมือนกัน เนี่ย ไอ้ค้นหาที่เขาแนะนำขึ้นมาเนี่ย โอ้โห กดไปเถอะครับ ไม่เคยจะเจอเพื่อนที่ add ได้เลย refresh เป็นร้อยๆรอบ โอ้โห add ได้อยู่คนสองคน เนี่ย เห็นไหม เพิ่งจะเจอ ปกตินี่แทบไม่เจอนะ อ่ะ ผมมีเทคนิคดีๆในการแก้ปัญหาตรงนี้ครับผม ใครยังไม่มีกิลด์หรือ union นะครับ ให้เราเข้า union ไปก่อน แล้วพอเราเข้า union ถูกไหม ให้เรากดตรงสมาชิกครับ นี่เราแคปรูปชื่อเพื่อนๆ เก็บไว้เลยนะ แล้วเราก็มากดค้นหาพิมพ์ชื่อตามนั้นเลย add ไปเลยครับ ผมลองแล้ว ติดเกือบทุกคน ผมว่าทุกคนยังว่างทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครเต็มหรอก หรืออีกทางหนึ่งนะครับ เราสุ่มให้เราสุ่มชื่อแบบนี้ สุ่มชื่อภาษาอังกฤษก็ได้อะสมมุติแมนนะ เนี่ย สุ่มไปเลยครับ ค้นหา มันจะขึ้นคนที่มีตัวอักษรแมนขึ้นมาหมดเลย อ่ะ เราก็พยายามลองกดหาคนที่ค่าพลังเยอะๆดู แสดงว่าเขาแบบยังเล่นอยู่ เนี่ยเห็นไหม ผมกดทีติดเลย เออ หาง่ายนะ เห็นไหม ติดอีกแล้ว เออ อ่ะ พอหมดแล้วเราก็เปลี่ยนครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู เอ เอ็น ก็ได้ อ่ะ ลองดู อ่ะ อันนี้ไม่มีดูแล้ว อันนี้ดูแล้วน่าจะยากครับ อ่ะ เดี๋ยวผม ผมลอง ดี อาร์ เอ บ้าง อ่ะ กดดูครับ นะ เห็นไหม ติดอีกแล้ว ดากอน อ่ะ อันนี้ไม่ได้ คนนี้อ่ะ คนนี้ได้ เห็นไหม โอกาสที่เราจะแอดได้สูงกว่าครับผม เออ อย่าไปนั่งกดแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอ้ กดไปเถอะครับ ไม่ได้หรอก ให้เราพิมพ์เอา แล้วเดี๋ยวเต็ม สามสิบ ก็ไม่ยากแล้วครับ ทีนี้เราก็จะได้ทุกวันละ วันละ สามสิบ สามสิบ ก็แป๊บเดียวเราก็ได้สุ่มกาชาแล้ว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาในคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม